โอ้ย
ไปไปที่โมโห
กินเขา
คนเขากินข้าวแล้วก็ จับมันไม่ได้จับง่ายๆแหนมเนืองมันช้า
พี่ไทยก่อนนะพี่ไทยก่อน
เอาไปได้เฮ้ยเปิดวิดีโออยู่อัดอยู่
ไทยก่อนฮะ แล้วอัดวิดีโออยู่แล้ว
ไอ
รู้ร้านอะไรแต่ชิด
เอาเอาไวไฟอ่ะแม่
เอาเอา
ดูนู่น
เออ
ปล่อยเอาเลย
อัดวิดีโออยู่บ่ มามากินข้าวแซ่บๆครับผม
เอาบอกนะ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นนี่
สวัสดีครับ
มาเลยครับเด้อกินข้าวน้ำกันครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับพบกับนิดหนุ่มบุรีรัมย์กับเบาเสกกับเบาตะเลยครับผม
มามาครับกินข้าวน้ำกันครับผมข้าวเที่ยง
ครับผม ขอบครัวใหญ่ครับผมขอบครัวใหญ่เบิ้งครับผมนี่นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่มากินข้าวน้ำกันนะครับ
กินข้าวย้ำเที่ยงครับผม
ครับผมแซ่บๆครับผม นี่ครับ เพื่อนผมก็นั่งจมผมว่ากินข้าวก้อนกินข้าวก้อนอย่าเพิ่งไล่อย่าเพิ่งไล่เพื่อนผม บอกว่าอย่าเพิ่งไล่กินข้าวให้แล้วก้อนเนี่ย
เพื่อน
ครับผมเพื่อนบอกว่าให้ผมกินข้าวก้อนอย่าเพิ่งไล่ครับผม ผมก็ หาคอนเทนต์อย่างบ่มีครับนี่แหละครับผม
นี่แหละคอนเทนต์เลย
นี่คอนเทนต์ผมเลยครับผม
เอาไป
ชีวิตของเป็นพนักงานการทำงานครับผมช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงบ่าย
ติ้ว แกบอกให้เก็บมาเยอะๆผักติ้วไม่หมดเยอะ
ช่วงเย็นเนาะก็มีอยู่ซ้ำนี่นะครับผมนี่ครับ
เรียก
แยะ
มัน
ดูดิ
มันพนักงานมันเงินเดือนครับ
ครับผมเงินเดือน
หมดนะ
เราทำงานเป็นทีมครับเป็นกลุ่ม
หมดนะผักติ้วอ่ะแต่อย่างอื่นไม่แน่
ทำงานจงมีความสุขกับงานครับผม
แล้วดูดิเอามาแก่ๆด้วยจะกินได้เหรอเนี่ย
ทำงานให้มีความสุขกับงาน
เดี๋ยว
นี่ครับ แซ่บๆน้ำกันเลยครับ ผัดกะเพราปลากระป๋องครับสูตรเด็ดเลยครับผม ร้านพิชาติครับ
ก็ครับ
แหละ
ร้านพิชาติครับนี่มีปลาทอดน้ำครับปลาทอดก็มีเด้อครับผมเป็นพี่น้องครับผมอ่า
ปลาเอาผมยืนเบิ้งปลาครับ
ครับผม นี่ครับ
ปลาผมแซ่บๆเลยครับผม
แซ่บๆเลยครับผมนี่ครับอ่า ครับผมพอสำนีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผมสวัสดีครับ